สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ กลับมาพบกับอ้อมอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้อ้อมไม่ได้มา cast เกมนะคะ แต่อ้อมมีข่าวจะมาบอกค่ะ นั่นก็คือตอนนี้อ้อมมียอด subscribe 5,000 sub แล้วนะคะ เย้ อ้อมขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมผลงานและคอยสนับสนุนให้กำลังใจกันเสมอมาค่ะ ความสำเร็จนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย ถ้าไม่มีกำลังใจจากท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ อ้อมก็จะพยายามปรับปรุงทำผลงาน ออกมาให้ดียิ่งๆขึ้นนะคะ ให้ทุกๆคนดูแล้วมีความสุขกันค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูผลงานของอ้อม อ้อมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดแต่ประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะ และแล้ววันนี้เพื่อเป็นการขอบคุณที่ครบ 5,000 Subscribe อ้อมก็มีกิจกรรมสำหรับคลิปนี้มาให้ร่วมสนุกนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 8 รางวัลด้วยกันนะคะ โดยมีกติกาง่ายๆดังนี้ค่ะ ข้อ 1 นะคะ ตอบคำถามว่าชอบให้อ้อม cast เกมอะไรมากที่สุด เพราะอะไรด้วยนะคะ 2 ค่ะ ตอบคำถามนี้นะคะ ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะคะ ข้อ 3 นะคะ พิมพ์ ID Line ของตนเอง เพื่อให้อ้อมติดต่อกลับไปหาได้สะดวกนะคะ ข้อ 4 ค่ะ หมดเขตตอบคำถาม ภายในวันที่ 4 ธันวาคม 2559 เท่านั้นนะคะ และพี่อ้อมจะคัดเลือกนะคะ จากคนที่ตอบคำถามโดนใจพี่อ้อมนะคะ มาทั้งหมด 8 คนนะคะ ก็จะได้รับรางวัลไปเลยค่ะ และพี่อ้อมก็จะติดต่อทาง ID Line กลับไปหาน้องๆนะคะ ที่ตอบคำถามโดนใจพี่อ้อมเองนะคะ และของรางวัลมีดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ กระเป๋าห้อยคอ Hello Kitty จาก Sanrio Shop ค่ะ ไซส์กระทัดรัดเหมาะแก่การพกพานะคะ อ้อมก็ซื้อมาจากเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ มีทั้งหมด 3 รางวัลนะคะ น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรางวัลกาชาปองค่ะ กาชาปองเธอมีทั้งหมด 5 รางวัลนะคะ เป็นของลิขสิทธิ์แท้ค่ะ อ้อมก็ไขกาชาปองมาจากเซ็นทรัลลาดพร้าวเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันเลย อันแรกเป็นกาชาปองปิกาจูค่ะ เป็นชุดฮาโลวีนจากเรื่องโปเกมอนนะคะ มี 2 ลายด้วยกัน ตัวแรกจะเป็นปิกาจูใส่ชุดพ่อมดค่ะ ตัวที่ 2 จะเป็นปิกาจูใส่ชุดฟักทองค่ะ ที่สำคัญเป็นพวงกุญแจน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนกาชาปองลายถัดมานะคะ เป็นสายห้อยมือถือค่ะ มีด้วยกัน 2 ลายเหมือนกันนะคะ ลายแรกนะคะจะเป็นโปเกมอนตัว starter ฮาริมารอนธาตุพืชภาค XY ค่ะ น่ารักมากๆเลย ลายที่ 2 นะคะ จะเป็นโปเกมอนหนูเดเดเนะโปเกมอนธาตุสายฟ้ากับธาตุนางฟ้าค่ะ ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกัน ส่วนกาชาปองลายสุดท้ายนะคะ จะเป็นลายกันดั้มค่ะ จะเป็นกันดั้มที่อยู่ในซีรีส์บันได SD กันดั้ม Dash Ver 01 นะคะ ชื่อว่า Superior Render ค่ะ ต้องไปประกอบเองนะคะ พอประกอบกันดั้มเสร็จแล้วจะมีจุดขยับได้ทั่วตัวเลยล่ะค่ะ น่ารักมากๆเลย และสุดท้ายนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย